พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเกิดมาในศาสตร์นี้มันทุกข์ก็จำเป็น เพราะมีกรรมมีเวรจ้องนำนอจำใส่ กรรมเฮาได้ทำมาแต่ศาสตร์ก่อนจังได้ทุกข์ยากฮ้อนข้าวนี้บ่ห่างมี เพิ่นว่าศาสตร์ก่อนกี้เฮาตานีบ่ทำทาน เกิดมาในสงสารจึงทุกข์จนนอหนหาย ให้เฮาจำเอาไว้ที่หลังแก่โตใหม่ กะทำทานสร้างไว้บุญสิได้ดอกส่งนำ เจ้าอย่าซ้ำตินำว่าคนจนเด้อ คันเฮาทำบุญกุศลยากจนสิหายใด ให้เฮาจำเอาไว้ผลทานศีลภาวนาให้สร้างก่อเด้อคุณแม่เด้อคุณพ่อพากันก่อสืบไป ผลาได้ส่งนำแท้แล้ว ผู้ฟังเอ๋ย พ่อแม่เอ๋ย